โยโย่สวัสดีครับกลับมาพบกับ Ad of League เช่นเคยนะครับอยู่กับเกมมือถือเกมใหม่กันคุณผู้ชมนะครับมีชื่อว่าเกม Martial World นะครับเป็นเกมแนว อาร์ พี จี Open World นะครับเก็บเลเวลสนุกนะครับมีระบบกิลด์นะครับระบบล่าบอสนะครับแล้วก็ระบบคู่ครองมีแต่งงานด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปลองเล่นกันคุณผู้ชมนะครับภาพแบ๊วมากใสๆวัยรุ่นชอบแน่นอนนะครับนี่ผมก็เล่นไปแล้วที่เซิร์ฟเวอร์แปดนะครับตอนนี้มีเซิร์ฟเวอร์มากมายเลยก็ไปนัดเพื่อนเล่นกันแต่ถ้าเกิดอยากเล่นแนวเดียวกับผมนะครับมา เอส แปด เลยครับผมอ่ะโอเคเข้าเกมกันนะครับนี่ตัวผมไงเวลหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแล้วนะครับเออยากที่จะต่อกรนะครับคือน่ารักมากภาพเกมสวยมุมีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อ่ะสมมติว่าลองมาสร้างตัวใหม่กันดูคุณผู้ชมนะครับจะเลือกเพศได้นะครับเป็นผู้ชายกับผู้หญิงนะครับแล้วเราก็ทำการเลือกเพศไปนะครับว่าเราอยากเล่นเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับนี่ฮะก็สามารถตั้งชื่อตัวละครได้นะครับเป็นเอ่อแอดออฟจังแล้วกันนะน่ารักเวอร์นะครับโอเคกดเข้าเกมไปเลยยินดีต้อนรับท่านจอมยุทธอ่านี่ครับมาถึงก็จะเป็นเมนูสอนเล่นก่อนนะครับแอดออฟจังวิ่งมาแล้วนะครับซึ่งจะมีพวกระบบ auto quest ให้ทันทีนะครับเรียกได้ว่าสะดวกสบายมากๆนะครับแล้วก็วิ่งคุยสามารถเพลิดเพลินไปกับเนื้อเรื่องได้นะครับมีของอะไรก็ถ้าเกิดมันดีเนี่ยมันจะบังคับให้ใส่เลยคุณผู้ชมนะครับว่าเฮ้ยมีอันนี้ดีกว่าใส่เปล่าเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมถ้าเกิดเราไม่กดนะครับบางทีลืมกดเนี่ยมันก็จะใส่ให้เลยนะครับสาม สอง หนึ่งชึบเห็นไหมพลังจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับนี่ฮะก็เรียกได้ว่าวิ่ง quest รวดเร็วสะดวกสบายนะครับแตะที่ quest นะครับแล้วก็เวลา warp ไปแต่ละเมืองเนี่ยนะครับมัน warp ให้เลยคุณผู้ชมนะครับไม่ต้องลำบากยากเย็นอะไรมากมายนะครับนี่ฮะก็วิ่ง quest กันไปนะครับอันนี้คือเมื่อเราเริ่มเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับในส่วนของตัวละครที่ผมเล่นไว้แล้วด้วยนะครับนี่ฮะเจอบอสเจออะไรเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าซุบซับซุบซับซุบซับแน่นอนครับนักพรตเต่าพิสดารก็มาดีครับตุบตับตุบตับอ่ะเรียบร้อยครับอันนี้เป็นแค่เบื้องต้นเท่านั้นนะครับเดี๋ยวจะมีแบบพวกโหมดแล้วก็นั่นที่ต่างๆให้เล่นอีกเยอะมากเลยนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตนะครับพาไปดูตัวหลักก่อนแล้วกันนะครับนี่คุณผู้ชมเห็นไหมสังเกตว่าวิธีการเดินของมันเนี่ยนะครับมันจะขี่สัตว์แล้วก็โดดไปโดดมาหลังคงหลังคาบางทีมีว่ายน้ำด้วยนะครับโคตรล้ำเลยนะครับนี่ฮะจะมีสู้มอนเมินอะไรก็ทำตาม quest ไปเรื่อยๆนะครับโอเคขออนุญาตพาไปดูตัวหลักของผมกันแล้วกันครับผม นี่มาแล้วครับตอนนี้ตัวหลักผมพลังแสนกว่าแล้วคุณผู้ชมนะครับโอ้โหบอกเลยว่าอย่างมันนะครับแล้วก็จะมีพวก quest นะครับอย่าง quest หลัก quest รองนะ quest ประจำวันนะครับนี่นั่นให้ทำเยอะแยะมากมายเลยนะครับเพื่อทำการฟาร์มนะครับพวกค่าพลังนะครับผมนะฮะของสวมใส่ต่างๆนะครับของดีๆมาใส่ได้นะครับนี่ quest หลักเนี่ยต้องทำเลยนะครับเพราะว่าได้ของรางวัลเยอะมากนะครับได้ทองเอยได้ เอ็กซ์ พี รวมถึงเนื้อเรื่องต่างๆด้วยนะครับนี่บางทีก็จะพาไปลงดันนะครับโดยที่เกมนี้นะครับระบบที่เขาบอกว่าสุดยอดมากๆคือระบบของเรื่องคู่รักนั่นเองนะครับคือเราเนี่ยสามารถที่จะพิมพ์แชทนะครับพวกแชทโลกนะครับหรือว่าแชทข้ามเซิร์ฟนะครับเพื่อพูดคุยกับคนในเกมได้คุณผู้ชมนะครับอย่างเช่น ผมพิมพ์ไปอ่ะฮะอ่ะฮะโยโย่นี่ครับลองดูว่าจะมีคนคุยกับผมไหมครับสวัสดีจ้าใครอยู่เซิร์ฟแปดก็มาคุยกันได้เอ้าน้องเองสวัสดีค่ะน้องเองนะครับไหนขอดูน้องเองหน่อยคือเกมนี้สามารถเพิ่มเพื่อนได้นะครับอ่ะกดเพิ่มเพื่อนปุ๊บกดเข้าทีมนะครับอ่ะลองดูน้องเองเข้าร่วมทีมเอ้ยมาแล้วสองคนเมื่อมีทีมปุ๊บนะครับก็สามารถที่จะพากันไปลงพวก dungeon ได้ นะครับอย่างเช่นนี่ครับ dungeon จะมีพวกฝึกฝนยันนะครับเอามาอัพยันนะครับ dungeon อี เอ็กซ์ พี นะครับลงได้วันละสองครั้งนะครับเพื่อเพิ่มค่าประสบการณ์แบบเยอะๆเลยนะครับแล้วก็สามารถซื้อรอบเพิ่มได้ด้วยนะครับแล้วก็จะมี dungeon นี้นะครับที่เป็น dungeon อุปกรณ์ทีมนะครับสามารถที่จะลงท้าทายกับปาร์ตี้ได้นะครับนี่กดปาร์ตี้ท้าทายนะครับแล้วก็สามารถกดเข้า dungeon ได้ครับผม let's go ลุยเลยไปจ้าก็มาดิครับนี่คุณผู้ชมนะครับคือ dungeon พวกนี้นะครับจะสุ่ม drop อุปกรณ์โหดๆให้ด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดดูที่อุปกรณ์ของเรานะครับจะสังเกตว่ามันจะมีทั้งสีนะครับแล้วก็ในส่วนของขั้นนะครับซึ่งขั้นกับสีเนี่ยยิ่งสูงยิ่งดีนะครับอย่างเช่นพวกสีแดงเนี่ยจะดีสุดเลยนะครับแล้วก็มีพวกสี่ขั้นห้าขั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะดูได้นะครับว่าเรานะครับอยากใช้อุปกรณ์อันไหนนะฮะอย่างเช่นสมมติว่าผมมีนี่ครับกางเกงนะครับที่เป็นสีทองเนี่ยสี่ขั้นคุณผู้ชมเห็นไหมนะครับแล้วก็จะมีรูปเพชรด้วยนะครับรูปเพชรเนี่ยจะบ่งบอกนะครับว่ามีออฟสีม่วงกี่อันนะครับอย่างเช่นนี่เลยนะครับสีทองกางเกงผมสี่ขั้นนะครับสีทองมีเพชรหนึ่งอันเนี่ย double damage สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับสามารถที่จะใส่นะครับนี่ฮะเพื่อทดแทนของที่เราใส่อยู่เดิมนะครับเพื่อเพิ่มค่าพลังได้นะฮะดูคุณผู้ชมนะครับอย่างเช่นรองเท้าของผมนะครับสองเพชรเลยนะครับนี่เป็น เอช พี สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่สามารถสวมใส่ได้แล้วก็ตีบวกเพิ่มได้คุณผู้ชมนี่ฮะอย่างผมเนี่ยก็ตีบวกไว้หลายชิ้นแล้วนะครับไปที่เมนูของเรานะครับแล้วก็กดที่อัปเกรดนะครับสามารถที่จะตีบวกอุปกรณ์ได้นะครับนี่กด auto ได้เลยนะครับจะใช้ทองเท่านั้นนะครับแล้วก็มันจะอัพให้จนกว่าทองจะหมดหรือว่าอุปกรณ์ชิ้นนั้นๆนะครับจะขึ้นค่าบวกแบบ max นั่นเองนะครับนี่อัปเกรดไป สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นี่ max แล้วนะครับก็เต็มเรียบร้อยนะครับนี่ก็สามารถไปกดนะครับอัปเกรดอุปกรณ์อื่นต่อได้นะครับเพื่อเสริมค่าพลังของเรานั่นเองนอกจากนั้นนะครับอุปกรณ์ของเรานะครับยังสามารถที่จะติดตั้งผลึกลงไปได้ด้วยนะครับนี่อย่างเช่นตัวของอาวุธผมนะครับสามารถที่จะใส่ลงไปได้นะครับนี่เป็น เอ ที เค กับเจาะเกราะนะครับก็ใส่ลงไปเลยนะครับนี่เพิ่มค่าพลังได้อีกนะครับรวมถึงยันด้วยคุณผู้ชมนะครับนี่ฮะลงดันยันนะครับเพื่อรับเศษยันนะครับแล้วก็ยิ่งเปิดดันยันสูงขึ้นเท่าไหร่นะครับสามารถที่จะใส่ยันเพิ่มขึ้นได้สูงสุดถึงแปดอันเลยนะครับแล้วก็เก็บเศษยันมาอัพอย่างนี้นะครับนี่ยันโจมตีผมก็นู่นนะครับไปสองร้อยเจ็ดสิบแล้วแบบนี้เป็นต้นนี่คือทักษะการพัฒนาอุปกรณ์ของเรานั่นเองนะครับผมไปลุยดันกันเลยอืมถึงบอสแล้วนะครับราชาปีศาจถ้ำวิเศษก็มาดิครับผมมาสองคนกลัวอะไรอ่ะนะครับคือเกมนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเล่นกับเพื่อนเนี่ยสนุกมากๆนะครับรวมถึงระบบนะครับที่สามารถลงกับปาร์ตี้ได้นะครับหรือว่าลงกับคู่รักของตนเองได้นะครับไม่ว่าจะเป็น dungeon นะครับหรือว่าล่าบอสนี่จะได้รับรางวัลเพิ่มขึ้นด้วยนะครับแถมเล่นสนุกขึ้นนะคุณผู้ชมนะครับอ่ะโอเคฟาดบอสเข้าไปครับตุ้ยลุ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 ย เย้เรียบร้อย bye เจ้าบอสลาก่อยนะครับนี่ได้ของสุ่มมาด้วยนะครับแล้วก็ได้ เอ็กซ์ พี โอ้ยได้ทองว้าได้เกราะทองกับอาวุธทอง my god นะครับโอเคครับอาจจะไปใส่กันครับผมเห็นป่ะบอกแล้วลงมาตี้นี่บอกเลยว่า very good นะครับนี่ฮะมีของสวมใส่นี่นะครับมีหกขั้นด้วยนะฮะคุณผู้ชมนะครับสามารถที่จะใส่ของสวมใส่ได้นะครับนี่แล้วก็ถ้าเกิดของที่ไม่ใช้เนี่ยสามารถนำไปละลายได้นะครับนี่เลยคุณผู้ชมนะครับของที่เราไม่ใช้เนี่ยละลายนะครับแล้วก็จะได้ค่าประสบการณ์นะครับของเจ้าไหละลายนี้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับนี่ครับกดเริ่มละลายปุ๊บนะครับเห็นไหมครับว่าไหผมนะครับไปเลเวลสามสิบห้าแล้วนะครับได้เรือได้ เอ ที เค ได้ defense ได้เจาะเกราะเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็มีพวก quest นะครับประจำวันนะครับให้ทำพวกบอทเอ้ย quest วงแหวนนะครับวงตระกูลผู้นำโลก dungeon อัพขั้นนะครับเนี่ยเยอะมากแล้วก็สามารถเก็บค่า active ประจำวันเพื่อรับของรางวัลได้ด้วยนะครับตามนี้เลยนะครับแล้วก็จะสามารถเปลี่ยนอาชีพได้คุณผู้ชมนี่เลยครับคลิกที่เมนูเปลี่ยนอาชีพนะครับจะมีถึง หก ขั้นเลยนะครับไปยันจุติ หก นู่นเลยนะครับขั้นแรกเนี่ยจะต้องเลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบก่อนนะครับเสร็จปุ๊บก็ไปทำ quest เพิ่มเติมนะครับนี่ตามไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับทำ quest เสร็จสามารถเลื่อนขั้นได้เพื่อสามารถปลดล็อก skill ใหม่นะครับอย่างเช่น combo นะครับนี่ฮะมอนเนี่ยโจมตีนะครับจาก สอง ตัวเพิ่มเป็น สาม ตัวนะครับแล้วก็ได้รับค่า อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นด้วยนะครับยิ่งยศสูงขึ้นนะครับอัพขั้นมากขึ้นเท่าไหร่นะครับคุณก็จะยิ่งเก่งมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็รวมถึงระบบแต่งงานนะครับนี่เลยเมื่อกี้ผมก็มีเพื่อนแล้วใช่ไหมนะครับนี่ฮะไปที่เมนูเพื่อนนะครับจะสังเกตว่ามีเพื่อนอยู่นะครับถ้าเกิดเป็นเพศตรงข้ามเนี่ยนะครับสามารถที่จะส่งดอกไม้ได้นะครับนี่คุณผู้ชมเห็นไหมนะครับส่งดอกไม้ปุ๊บนะครับเพื่อเพิ่มค่าความสนิทสนมนะครับนี่ส่งไปเลยนะครับส่งไปส่งรัวๆนะครับค่าจีบจะอยู่นะนะครับรับรักข้าหน่อยพี่ชายนะครับนี่ฮะในส่วนของตัวที่เราส่งให้เนี่ยก็จะสามารถนะครับรับค่าประสบการณ์ที่เป็นค่าความสนิทได้คุณผู้ชมตามนี้เลยนะครับเสร็จปุ๊บนะคุณสามารถที่จะมาดูนะครับในเมนูนะครับแล้วก็ไปที่ระบบความผูกพันนะครับตรงนี้เลยนะครับนี่จะมีพวกแหวนให้ด้วยนะครับก็ต้องมีค่าใช้จ่ายแล้วก็ค่าความสนิทเนี่ยจะต้องถึงก่อนนะครับนี่ฮะกับใครเราก็เลือกเข้าไปคนนี้หรือเปล่านะครับอุ้ยน้องเองต้องเลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบก่อนนะครับให้น้องเองเนี่ยไปเพิ่มเวลมาก่อนนะครับเสร็จปุ๊บคุณจะสามารถแต่งงานกันได้นะครับเป็นพิธีมงคลนะครับตรงนี้เลยนะครับมีแบบแต่งงานทองแดงนะครับแต่งงานเงินแล้วก็แต่งงานทองอันนี้แบบฮารุฮาราด้วยนะครับได้รับพวกฉายาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ได้รับนี่เลยครับรูปร่างใหม่นะครับที่เป็นชุดของแต่งงานด้วยคุณผู้ชมแฟชั่นพิเศษนี้นะครับที่ได้จากการแต่งงานก็จะเพิ่มพลังรบให้เราด้วยนะครับเยอะแยะมากมายนะครับและยังมีระบบลูกด้วยคุณผู้ชมแต่งงานเสร็จมีลูกต่อด้วยนี่ครับหวังลูกเป็นมังกรนะครับเทียนเทียนนะครับวิญญาณทมินนะครับมาน้อยเออเห็นป่ะนะครับบอกเลยว่าแต่งงานกันนี่ยาวไกลมากระบบนี้นะครับเล่นกันยาวๆนะครับฉันสามีภรรยาแน่นอนนะครับรวมถึงระบบต่างๆนะครับอย่างเช่นระบบมายานะครับก็จะมีพวกสาวใช้นะครับนี่เลยสามารถอัพขั้นได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนรูปร่างได้ด้วยเช่นกันคุณผู้ชมนะครับเพิ่มค่าประสบการณ์ให้เขานี่เลยนะครับมาสดอกไม้นะครับผีเสื้อเล็กขั้นสี่สีม่วงนะครับสัตว์ขี่ก็มีนะครับนี่อันนี้เป็นนักคูณใช่ป่ะเอาแมวดาวเล็กนะครับนี่ครับกดอัพขั้นเข้าไปนะครับเพิ่มดาวชึบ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 นะครับแบบนี้ครับโอเคนะครับแล้วก็รูปลักษณ์เนี่ยจะเปลี่ยนไปด้วยนะครับเป็นเสือดาวครับเป็นวัวเฮ้ยงงว่ะมันเป็นวัวเฉยเลยครับแล้วก็เป็นหมาป่าดุร้ายเฉยนี่เลยนะครับปีกเซียนก็มีเช่นกันนะครับนี่ก็สามารถเพิ่มค่าประสบการณ์นะครับเพื่อเพิ่มพลังรบได้นะครับชึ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 บนะครับรวมถึงศาสตราวุธนะครับนี่เลื่อนขั้นได้เช่นกันครับสอง สาม สี่นะครับห้าเป็นสีม่วงกันเลยทีเดียวนะครับด้านขวาเนี่ยจะมีแบบประกายด้วยคือแบบพิเศษเลยอันนี้จะต้องใช้นะหินวิญญาณในการแลกนะเป็นหินยานั่นเองคุณผู้ชมนี่ครับมีนกมีไก่นะครับมีอัลปาก้ามีอาจารย์เหมียวมีปลาวาฬนะครับอสูรเห่าหอนนะครับมังกรทะยานมีมอเตอร์ไซค์ด้วยงงแป๊บนะครับนี่สัตว์ประกายนะครับคือมีเยอะมากอันนี้เป็นพวกแบบ mercenary นะครับทหารรับจ้างที่มาช่วยเราได้นะครับปีกเซียนนะครับก็มีเยอะแยะมากมายเช่นกันนะครับนี่ฮะมีหลายแบบเลยเท่ๆให้เราสามารถเลือกใส่ได้นะครับไปหาหินยานมาให้เรียบร้อยนะครับรวมถึงดาบประกายสุดเท่นะครับนี่ฮะโคตรเยอะนะครับเยอะมากเท่ๆทั้งนั้นนะครับอ่ะจัดไปก็สามารถเลือกหานะครับปลดล็อกมาใส่กันได้นะครับพวกระบบนะครับ skill นะครับก็สามารถเข้าใจได้ไม่ยากเลยเพราะว่า skill แต่ละตัวเนี่ยจะมี สี่ อันนะครับรวมถึง skill ultimate หนึ่งอันนะครับแบบนี้แล้วก็ยิ่งเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะเคลียร์นะครับ dungeon ได้นะครับเป็น dungeon แดนลวงใจนะครับก็สามารถปลดล็อก skill ตั้งรับต่างๆได้นะครับแล้วก็ยิ่งอัพคลาสตัวละครนะครับไปไกลมากขึ้นนะครับเป็นจุติ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับก็สามารถปลดล็อกอาชีพตัวละครเป็น skill พิเศษนะครับต่อเนื่องไปได้อีกเยอะมากเลยคุณผู้ชมนะครับตัวละครของเราก็จะยิ่งเก่งขึ้นแล้วก็จะมีพวก dungeon ตีสมบัตินะครับนี่เลยนะครับที่จะหาของแดงขั้นสูงนะครับรวมถึงหาปีกนะครับที่ผมเนี่ยเพิ่งพาไปชมมาสักครู่นี้นะครับเป็นหินยานปีกนั่นเองนะครับเยอะมากนะครับมีหลายขั้นเลยก็เลือกลงตามระดับเลเวลของเรานะครับที่ตีไหวนะครับมีของดีๆสุ่ม drop เยอะแยะมากมายก็สามารถมาลงดันได้คุณผู้ชมอ่าและนี่ก็คือรีวิวเบื้องต้นนะครับของเกม Martial World นะครับ สวีทฮาร์ท สะท้านยุทธภพนะครับก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะครับที่ลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปนี้เลยนะครับแปะไว้ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็วันนี้พิเศษสุดๆนะครับก่อนจากลากันไปนะครับมีไอเทมโค้ดมาแจกด้วยนะครับให้พวกเราชาวบรรดาช่อง AD-AOF TV นะครับอ่ะก็กดมาที่เมนูสวัสดิการนะครับแล้วก็จะมีเมนูที่สี่นะครับที่ชื่อว่าแลกแพ็กเกจนะครับนี่เลยแล้วก็กรอกโค้ดลงไปนะครับพิมพ์ตามผมเลยคุณผู้ชม E M P นะครับ W Q W Y W R นะครับอ่ะเดี๋ยวแปะไว้ให้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับจะได้ก๊อปไปวางกันได้เลยนะครับก็ใส่เข้าไปแล้วกดรับแพ็กครับชึบนี่เลยจะได้รับนะครับเป็นหินยานปีกลวงจากกลคูณห้านะครับแล้วก็หนึ่งล้านเหรียญทองนะครับแล้วก็มีเพชรผูกอีกสองร้อยด้วยคุณผู้ชมนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับนี่ฮะเพชรผูกสองร้อยเข้ามาแล้วนะครับไปกดดูที่กระเป๋าเป้ของเรานะครับของเข้าเรียบร้อยครับนี่เลยหินยานปีกลวงจากกลนะครับจัดไปโค้ดดีๆนะครับกับเพชรผูกแล้วก็เหรียญทองด้วยนะครับเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับกับเกม Martial World นะครับสามารถโหลดเล่นกันได้นะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณทุกคนด้วยที่ติดตามรับชมนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจพี่ครับด้วยนะครับกด Subscribe ไปติดตามคลิปดีๆใหม่ๆนะครับจากเกม Martial World ได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า